สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกระดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านครับ อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มาเมาส์กับพวกเราเรื่องดวงการค้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับชาวราศีกุมได้เวลาที่จะลืมตาอ้าปาก สบายใจได้แล้วนะครับ ราศีกุมนี้ได้รับเอฟเฟกต์พลังงานจากดาวพระราหู ท่านย้ายมาอยู่ราศีมีน ชาวราศีกุมเป็นกระเป๋าสตังค์ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งหม้อน้ำอมฤต กลุ่มดาวสตเภสัชชะนะครับ ดาวอังคารเทพแห่งความตั้งตัว เทพแห่งความแข็งแรงอยู่ในตำแหน่ง ลาภของชาวราศีกุมนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมก็ถือว่าปั้วปัง ปุริเย่แน่นอนนะครับ เกณฑ์ดวงชาวราศีกุม ไม่คุยกันเยอะ ว่าดาวไหนอยู่ตรงไหนนะครับ มันก็ดีงามกันหลายจุด อันที่ต้องคุยเอาเรื่องนี้มาคุยดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านที่เป็นชาวราศีกุม ทำการค้าสินค้าประเภทไหน ที่เหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้ ปักแรกและปักที่สอง นะครับ ผมเอาปักแรกมาคุยกันก่อนนะ ปักที่สองติดตามตอนหน้า ปักแรกของมกราคมนี้นะครับ สินค้าใดที่ จะขายแล้วปัง สินค้าใดที่จะขายแล้วมีทรัพย์มาก สินค้าใดขายแล้วอุปสรรคน้อยมีผลกำไรดี ตรงดูดวงราศีกุมนะครับ ก็ต้องไม่พ้นไปจากดาวอัมพระเสาร์นะไม่พ้นไปจากดาวพระเสาร์ที่อยู่ในสตเพสัชชะนักชตา และปฏิกิริยาของดาวพระเกตุที่ส่งผลกลับมาดาวพระเกตุนะครับ สรุปรวมสิริกำลังห้าดาว รวมกัน ท่านผู้ชมครับ ท่านใดที่อยู่ราศีกุม ขายบ้านมือสอง มีสิทธิ์รวยปังปัง รวยสุดๆ รวยง่ายรวยเร็วสุดๆเลยนะครับ โดยเฉพาะหัวเมืองรองที่ใกล้จังหวัดท่องเที่ยว เอ๊ไปหาดูนะครับ ชลบุรี นครปฐมนะนนทบุรีอย่างเงี้ยนะครับ อุดรธานีพวกเนี้ย หัวเมืองรองๆที่ใกล้จังหวัดท่องเที่ยวนะ ใกล้สนามบินพวกนี้นะครับ ตามเกณฑ์ดวงที่อ่านราหูเสาร์ครอบครองกันอย่างนี้ ตามตำราแปลเป็นภาษาเข้าใจง่ายคือ หัวเมืองรองสถานที่ที่มีความเป็นรองนะครับ และเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยนะบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองเกณฑ์ดวงพวกนี้เป็นอาชีพที่เหมาะที่สุดสำหรับชาวราศีกุม นะครับราศีกุมจะได้รับประโยชน์อย่างยิ่งในช่วงนี้ส่วนวิธีจะเบิกทรัพย์จากราศีกุมเพื่อให้ง่ายขึ้นไปอีกทำอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับชาวราศีกุม การเบิกทรัพย์จากองค์พระราหูและพระเสาร์สองดาวพร้อมกันนะครับ ในช่วงเวลาที่เป็นปักแรกของเดือนมกราคมทำอย่างไรมีสองขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับบุญใดที่แสวงหายาก บุญใดที่ทำยาก นะครับบุญนั้นย่อมได้อานิสงส์มากกว่าบุญที่ทำง่ายๆนะครับถามว่าบุญใดที่ให้ยากที่สุดในโลก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบแล้วว่าการให้อภัยทาน เป็นงานที่ยากที่สุดในโลกนะครับการให้อภัยกันเนี่ยแหละเพราะนั้นดาวพระราหูเนี่ยนะครับที่เอฟเฟกต์กับดาวพระเสาร์ในราศีกุมนี้ ดอกจันไว้เลยว่าการให้อภัย เป็นบุญกุศลที่ตรงกับพระเสาร์นะครับที่เป็นความเมตตา จะต้อง มีการพิจารณาสิ่งที่คุณข้องใจ แล้วยกให้อภัยเขาภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับจะมีผลดีเลิศดีอย่างมากเลยส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือการบูชาองค์พระเสาร์ด้วยงาดำอันนี้เป็นคติโบราณนะครับ ปัจจุบันนี้เลือนลางลงทุกทีนะครับงาดำถ้วยเล็กๆนะถ้วยเล็กๆเลยนะครับถวายกับพระเสาร์ผ่านองค์พระพิฆเนศก็ได้นะครับหรืออธิษฐานที่จะถวายในศาสนาพิธีหรือวางไว้หน้าหิ้งก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการในการบูชาเฉลิมฉลองฤทธิ์อำนาจของพระเสาร์ที่ ลดอุปสรรคลดปัญหาในชีวิตของเราลงนะครับเราก็สามารถที่จะสบายหรือมีปัญหาในชีวิตได้มากขึ้นเองนั่นเองนะครับ เกณฑ์ดาวพระเสาร์เนี่ยเตือนสุดท้ายนิดหนึ่งว่า ดาวพระเสาร์เป็นดาวแห่งการมีอุปสรรคมีปัญหา ชาวราศีกุมนี้ ยังไงก็ยังโดนพระเสาร์อยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าได้พระราหูได้พระศุกร์ได้พระพฤหัสเนี่ยช่วยค้ำจุนอยู่เพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวราศีกุมจะเลิกจ้างใครจะให้ใครออกจากงาน ใจเย็นๆทบทวนหลายๆรอบนะครับอย่าทำด้วยความรวดเร็วมันไม่เกิดประโยชน์ใดๆนะครับ โอเคครับนี่คือ Aquarius ราศีกุมนะครับ ซึ่งมีพระเสาร์สถิตอยู่ทับลงไปที่ เก้า องศาก็ อยากให้กำลังใจนะครับ ในชีวิตไม่ได้ซีเรียสอะไรเพียงแต่ว่าตัวเราเนี่ยต้องอยู่ในฐานกำลังของดวงที่ถูกต้องนะจะไม่มีปัญหาเลย และก็ชาวราศีกุมนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยสำหรับ ทองสวยๆ ทองแท้ทองบริสุทธิ์น้ำหนักเต็มนะครับ ก็ห้างทอง Bangkok Golds ทุกๆสาขาเลยนะครับ เข้าไปแล้วก็มีทั้งทองคำให้เลือกนะครับ มีทั้งหินอัญมณีแท้นะครับ ให้เลือกเป็นเครื่องประดับมงคลเสริมใส่ เปิดทางเศรษฐีก็ต้องมีของดีๆใส่นะครับ ถ้าใครเลือกหาทองคำให้กับตัวเองหรือว่าเป็นของขวัญเนี่ย ก็สามารถไปเลือกหาได้ที่ห้างทอง Bangkok Golds นะครับ อยู่ในห้างชั้นนำทั่วประเทศเราเลยนะ เจ็ดสิบ กว่าสาขาแล้ว เข้าไปเลือกไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันเข้ามา ผมดูคอมเมนต์ตลอดเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรนะ พิมพ์ สิบเก้า สองหนึ่ง แล้วก็ สี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นที่รู้กันถึงกำลังใจที่มีให้ผมและทีมงานนะครับ สิบเก้า สองหนึ่ง สี่สิบห้า อย่าลืมนะครับ ดาวพระเสาร์สามารถบูชาได้ด้วย สอง วิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนดีทั้งคู่นะครับ ผมเชียร์วิธีที่สอง จะได้มีกำลังของคุณธรรมความดีงามเพิ่มขึ้นด้วย นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้อาจารย์มงกุฎลาไปก่อน สวัสดีครับ